โอ้ย
โอ้นี่ โอ้ยมันคือรุนแรงแท้
แม่แถวขาเฮา
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แหลมเซฮายสิพาพี่น้องไปแง่ไข่มดแดงพี่น้องไปกับยายใสพี่น้องพาพี่น้องเข้ากะสีเดินทางไปแง่กันเลยพี่น้องไป ไปค่ะ อุ้ยไม่สาวพี่ยาวใช่ปะ โอ้
ยาวมาก
ไม่สาวยาวปวดปวดนักเลย
จริงเหรอ
อืม เป็นจะไหนอยู่บ่เนาะมื้อนี้ ลมกะแห้ง หมดก็มีแต่ห่างห่างบานนี้ โอ้ลมแรงโคตร ดูจะแทงมันก็ไม่โดนสักทีเนี่ย แพ้ละห่างมัน เนี่ย
หมดเขา
แหก
ไปเอาผังใหญ่น่ะเบิ่ง
มีใครใหญ่เหรอเปิ้นบ่
ว่างลงที่ล่ะ
มาช่วยฉัน
เอาว่างลงเอาว่างลง
มาเบิ่งกันพี่น้องผลงานห้างบักใหญ่ สุดท้ายมันจะเป็นจังไหน เออพี่น้องเออ
โอ้ตายแล้ว โอ้ยความ ความมาละ เธอต้องเอาออกมามันมันมันมดมันใกล้มดต้องเอาออกมาอีกเออ
โอ้ ย เสียง
ไหนดูสิ
สงสัยว่าคือป่าที่เสียง ได้ไลฟ์ค่ะ
เอ้า ยังก็ไม่ได้สัก ไม่มีสักไข่
เอามันคือเป็นแนวนี้ พี่น้อง ตัวให้หมดก่อยคอยวะ ไปนี้เราไปหาหางใหม่ดีกว่า
ยืนตั้งนาน
ไปไปไป
ไป
โอ้นี่เลยห้างหนึ่ง
ไหน
โอ้มันอยู่แบบนี้เลยเว้ย
โอ้โห ตั้งแบบป๊อปป๊อแปะเฮ้ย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 เมียซะเนาะ
ว้าว อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยให้พี่น้องเบิ้ง
เหมือนจะตรงอยู่เด้เพราะว่าเหมือนจะเห็นเป็นไข่ๆเม็ดๆลง
เอาเขามีแต่แม่หมดวะ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่ได้อยู่
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแงอีกแงอีกอืม
เดี๋ยว
ไข่อยู่บน
บ่มีก็จะเอาเอาแม่ โอ้โหโอ้จากนี้แหละ ไป ไปพี่น้องมาเบิ่งผลงาน
นี่เธอลงมาในนี้ได้ไหม
ผลงาน
อยู่ไส เรื่องคนหนู
โอ้มีแต่แม่หมด
โอ้กำลังผสมกำลังไก่สิตรงตรงอยู่
โอ้ ข้างไหนล่ะข้างนี้
นี่ได้ห้างบักใหญ่หนึ่ง
เออ ใช่ใช่
เห็นป่ะ
พอแท้แล้วเด้
โอ้ห้างหน่อยๆหนึ่งนี่
ไข่บาทก็บ่คือ
โอ้เดี๋ยวมันตรงอยู่ได้นี่ห้างไข่ใหญ่อยู่ได้นี่
กดบดก่อยแล้วพี่น้อง
มันบ่ถือ
ไว้อยู่บนนี้ยายใส
ออกแน่เลยล่ะ เบิ่ง
เราไม่โต
นี่เดี๋ยวหมอนต่ำๆนี่
โอ้ไว้แล้วแม่อ้วนต่ำๆหาต่อดีกว่า
เอาเดี๋ยวใส่ ฮักเอามาใส่หรอ
เออ
มดมันจะไม่กัดอ่ะ
ไม่รู้
มีกัดก็หมดหมดแดง
นี่พี่นี่ อืม
เอา
เอา เปล่า
พี่น้องตอนนี้แหลมเซ่ไห้กะแง่มาได้ไกลระดับหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามดแดงเฮายังได้นิดเดียวอยู่เลยพี่น้อง มื้อนี้ลมก็แห้ง รู้สึกว่าบ่ค่อยเป็นใจปานใด ตอนนี้ก็พากันย่างหาหั่งอยู่พี่น้องแบบว่าเอาหั่งต่ำๆน่ะนะ ลมมันจังบ่แห้ง ไหนขอดูหน่อย อุ้ยพี่น้อง อืม ได้บ่หลายพี่น้องมื้อนี้มีแต่หั่งหน่อยๆว่ะ เดี๋ยวแหลมเซไห้กะสิขอแงอีกจักน้อยนึงนะพี่น้องเนาะ กะสิให้มันตืมกันได้สักนิดนึง ตอนนี้ก็ได้นิดเดียวเนาะกะไข่ตรงก็มีอยู่แต่ว่าก็บ่หลายพี่น้องไปเดี๋ยวเราก็ไปหาหั่งต่อพี่น้อง เป็นไงได้ไหม เอาเบิ่งล่ะ เออยังอ่ะโดนมาพ่อแม่พ่อแม่
โดน
ว่าแม่โด มดแดงก่อยได้
อ้าทำมาแย่ได้ไหม
เอาเปลี่ยนกันมา
มันหนักไง โอ้ล่ม บาดตันล่มกับยุดก่อน
โอ้ไข่เต็มเลยหล่นบนเหรอจ๊ะ
เออหล่นไปเลยแล้วของเขา โอ้ย
มันบ่ได้ทาบ่
เออเมื่อไหร่ทาไม่สาวมันยาว
อ๋อ นี่เอาห่างต่ำๆนี่
อยู่ใส่
เดี๋ยวฉันไปเด็ดมาใส่
มีบ่
มีตัววะ
เออไม่มีตัวก็ไม่ต้องเอา
เบิ่งไปจังไดได้ซำใดล่ะ โอ้พี่น้อง โอ้ กะโอเคกับพ่อใดอยู่พี่น้อง เออ มื้อนี้ก็ลมแห้งแห้งพี่น้องเลย ไปได้แม่มีบ่
เห็น ของข้างหลังอ่ะ
มื้อนี้คือ <laughs> บ่เป็นใจปานใดเนาะพี่น้องลมก็แห้งหั่งก็บ่ค่อยเห็นเลยมื้อนี้ อู้พี่น้อง แลมเซฮายเพราะสิ่งนี้พอสิ่งนี้พี่น้อง มันคืออะไร มันคืออะไร <laughs> เนี่ยพี่น้องเขาเอิ่นว่าอีหยังวะ อีหยังวะเขาเอิ่นอีหยังวะ บ่ฮู้คือกันพี่น้องแลมเซฮายจำชื่อบ่ได้ฮู้แต่ว่าเขาปล่อยมันไปเป่ามัน มันก็จะไปพี่ โดดล่ม โอ้ ฮะ เออพุ่นพังบักไงนึงอยู่พุ่น
ส่วนของเนาะ
เออเห็นแล้ว
ไปตรง
หืม
ไปตรง
ดีดีเด้อ โอเคเรียบร้อย มันจะมีแค่แม่มัน
เอาซ้ำที่เอาได้ <laughs> เออไป
เออ ทำนี่ละเอาตามสีใดพี่น้อง
ไหนห้างไหนมีอีกวะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะเป็นห้างเก่าหรือห้างเอียงเลย
โอ้ ห้างไหน
เหมาะเจาะมาก
อืม
คือมันไม่เข้าตะกร้า
เข้า
มันเป็นยังไงกับทาง แง่เขาคือประหลาด
ทางแย่ไข่มดแดง
เมื่อไรบอก
เมื่อแล้วล่ะ ลองเขย่าเขย่าเบิ่งดิวะ
เย้
เออไป
โอ้
อุ้ย
โอ้ย มีไหมเป็นไง
มี อืม
เย้ ไหน
น่ะห้างใหญ่ๆ ห้างบักใหญ่หนึ่ง
อู้
เป็นไง
ไข่หล่นเต็มเลย
เออ
เย้
ดูอู้บิกกี้ระวังไข่มันแตกนะเขย่าแรงอะ
เมื่อย เดี๋ยวเราขอตั้งรักกัน หมดกับกัด เมื่อยกับเมื่อย โอเคเรียบร้อย
อืม
ไปเอาลงมาดูผลงานกันเลยถอยเด้อตะกล่อง
ลง เออ
อู้
ไหน
เดี๋ยวเรามาบอกเขียวมาบอกเขียวมาหันหมด
อ่ะเดี๋ยวเข้าไป
เป็นไง
โอ้โห
อุ้ยเขียนอย่างไร
ไข่เต็มเลยทุกคนดู
ป้าถู ได้หลายเลยดิ เออนี่ ไข่ใหญ่มันก็ได้อยู่ได้หลายอยู่ มื้อนี้แรมเซ่ให้ก็มีลูกน้องมานำ มีคุณหมูคุณหมูก็มาด้วยนะโอ้ยมดกัดตูดอ่ะ เดี๋ยวก็เอาไข่เอาไข่เดี๋ยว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 สิมันกัดตูด <laughs> จอยก็มาพี่น้อง ส่วนคุณโดนัท กับลำไยใสล่ะพี่น้องโดนัท <laughs> สมุนใยใส
บิกี่มดแดงมันเหลืองตรงเลยเนี่ย
แมนแมน
ส่วนที่เขาบางแง่บางหันมันมันตรงปานอยู่เด้
ไข่มันยังไม่ได้ตรงปานนี่
กินไป เออตกตกกันนี่ตกดากลงกระตาน
เฮ้ยเย็นแห้งไรเด้อ ไข่แตกเบิดเลย
หมดมันกัดเนาะ
ตกกัดกันนั่น
ช่วงนี้มันหนาจะเริ่มตรงละเนาะ
แมน โอ้ยมันคือรุนแรงแท้พี่น้อง
บิ๊กหูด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 หมดออกจากพระธาตุบ่
หัวน้ำมือนี่บ่
จักคือกันนะจะหูดเลย
แต่เธอไม่มาลูดเรา เธอกล้าเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวใช่ฉันนี่บ่ เธอนี่
ห่วย
สุดยอดเลยวันนี้เนาะไข่มดแดง
อันห้างใหญ่น่ะนะที่เหี่ยออกหลายอยู่
อืม อ่ะพี่น้องตอนนี้แรมเซไฮกะกลับมาหอดเที่ยงแล้วพี่น้องแล้วก็ เลือกอ่าหมดออกแล้วเรียบร้อยพี่น้องก็ได้บ่ค่อยหลายปานใดก็ได้พอดีพอดีเนาะพี่น้องเนาะกะไข่ก็ตรงอยู่พี่น้องอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แรมเซไฮฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แรมเซไฮในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องออกมาชมอีกหลายๆคลิปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย